สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันที่ห้องพระนะครับกับเรื่องเล่านะฮะกับตำนานเรื่องเล่า วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ เรื่องสิ่งลี้ลับนะครับสิ่งไม่มีตัวตนนะฮะ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังหาคำอธิบาย เกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ไม่ได้นะครับผม ขอเท้าความก่อนนะครับเมื่อก่อนบ้านผมนะครับอยู่หลังวัดนะฮะ เวลากลับบ้านนะต้องเดินผ่าน หลังวัดเป็นประจำนะครับ ส่วนทางหน้าวัดนะก็จะเป็นถนน กับ รางรถไฟขนานกันนะฮะ ผมเป็นเด็กหลังวัดนะซึ่งบ้านผมจะอยู่ที่ชุมชนหลังวัดนะอยู่ในที่ของวัดนะฮะ โดยมีคลองกั้นอยู่นะระหว่างวัดกับชุมชนนะฮะ ระหว่างวัดกับชุมชนก็จะมีสะพานไม้นะไว้ข้ามคลองนะสะพานไม้นี้ก็จะติดอยู่กับเมรุเผาศพนะฮะแล้วก็จะมีศาลาริมน้ำอยู่นะฮะ ซึ่งตกดึกนะฮะจะไม่มีใครค่อยผ่านทางนี้สักเท่าไหร่นะนอกจากคนที่คุ้นเคยทางนะและตรงคอสะพานนะที่ที่บอกว่ามีนะจะเป็นศาลาเป็นศาลาปูนนะทำจากปูนนะซึ่งเก่ามากเลยเกิดมาผมก็เจอแล้วนะศาลา ศาลาที่ตั้งอยู่ตรงริมน้ำเนี่ยตอนกลางคืนก็ ไม่ค่อยมีใครมานั่งนะ ก็นอกจากลุงตู่นะฮะลุงตู่คือ สัปเหร่อนะแกเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดนี้นะฮะ ซึ่งแบบแกชอบกินเหล้า มากนะซึ่งเจอผมเจอตั้งแต่เด็กนะฮะเวลากลับมืดๆเย็นๆดึกๆก็จะเห็นแกนั่งอยู่ที่ศาลาเนี่ยเป็นประจำนะไม่มีคนอื่นนอกจากแกนะ กลับไปที่หน้าวัดนะหน้าวัดที่ผมบอกว่ามีถนนกับรางรถไฟนะกั้นกันอยู่นะซึ่งเวลาจะไปทำงานนะจะต้องเดินข้ามถนนกับรางรถไฟนะเพื่อจะไปขึ้นรถอีกฝั่งนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะไม่มีสะพานลอยนะครับจะต้องเดิน ตัดถนนเลยนะแล้วก็ข้ามรางรถไฟนะซึ่งทางรถไฟเนี่ยนะจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชินทางหรือว่า คนที่มาอยู่ใหม่ๆนะก็จะเดินไม่ค่อยระวังนะจะโดนรถชนบ้างนะโดนรถไฟทับบ้างนะครับบ่อยครั้งนะฮะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้จะไม่มีพวกสัญญาณจราจรสัญญาณรถไฟนะเพราะว่า มันมันจะห่างจากสถานีรถไฟนะวัดกับกับสถานีรถไฟก็เลยพวกสัญญาณหรือว่าสัญญาณเตือนอะไรต่างๆจะจะไม่มีนะมีอยู่เช้าวันหนึ่งนะครับผมไปทำงานนะระหว่างที่ที่เดิน จะข้ามถนนนะครับ ก็เหลือบไปเห็นนะคนมุงกันอยู่นะเห็นไกลๆนะว่ามีคนมุงดูอยู่แล้วก็มีพวกมูลนิธิก็คงจะเป็น ไม่รถชนก็เป็นรถไฟทับอะไรประมาณนะฮะก็เห็นเขากำลังเดินหาอะไรบางอย่างอยู่นะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเพราะว่าสายก็ต้องรีบไปทำงาน ประกอบวันนั้นนะตอนเย็น มีโอครับ ต้องทำโอนะ วันนั้นก็นั่งรถมาลงหน้าวัดนะรถรถบริษัทลงหน้าวัดนะฮะ ประมาณสี่สี่ทุ่มห้าทุ่มได้นะประมาณนั้นนะ บรรยากาศในวัดก็มองเข้าไปก็เงียบๆนะเงียบเหมือนเหมือนปกติที่เราเดินก็คือเงียบๆแล้วตอนกลางคืนจะไม่ค่อยมีคนใช้เส้นทางนี้นะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เส้นทางนี้แล้วก็ต้องเดินอ้อมไกลมากนะครับผมเดินอ้อมวัดไปไปเข้าถนนหลังวัดอีกอีกทีนะ ระหว่างเดินนะวันนี้มันมันมีอากาศที่เย็นผิดปกติมากนะคน รู้สึกเหมือนขนลุกเลยฮะระหว่างที่เดินเข้าไปก็ได้ยินเสียงหมาหอนตามหลังมานะ ประกอบกับบรรยากาศที่เย็นเยือก ถามว่ากลัวไหมตอนนั้นก็กลัวนะฮะในใจก็คิด หวั่นไหวเหมือนกันนะฮะว่าโอ้มันผิดปกตินะวันนี้ ก็มาไม่ได้สนใจอะไรนะ ระหว่างที่เดินมาได้ครึ่งทางเสียงหมาหอนก็เริ่มหอนเป็นระยะระยะทอดทอดนะปกติก็ จะต้องผ่านเมนผ่าน ศาลาถ้าเราไม่คิดอะไรหรือเราไม่ได้สนใจอะไรนะฮะก็ ก็เดินผ่านไปปกติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะระหว่างระหว่างที่เดินกลับไปนะฮะ จากที่เรายืนกับศาลาริมน้ำนะฮะก็ประมาณสักเกือบเกือบ ยี่สิบเมตรประมาณสิบเมตรยี่สิบเมตรนะซึ่งซึ่งเป็นจะมีเงาเงาของไฟวัดบ้างนะที่เรา เขาจะเปิดไว้ให้คนเดินตอนกลางคืนนะก็จะเป็นสลัวสลัวครับ ระหว่างที่จะเดินข้ามสะพานนะประมาณอีกยี่สิบ ยี่สิบถึงสิบเมตรนะก็เห็นเงาลางๆครับผม นั่งอยู่ที่ ศาลาริมน้ำครับผม ก็ คิดว่าเป็นคนลุงตู่นะนั่งอยู่นะคิดว่าเป็นลุงตู่นะเดินเข้าไป แต่พอเดินเข้าไปได้ประมาณสักสิบเมตรนะฮะ เงาเงาที่เราเห็นลางๆนะครับผม เห็นแต่ตัวครับ แต่หัวเราไม่เห็น เป็นเป็นคนที่ลักษณะครึ่งตัวนะครับซึ่งซึ่งเห็นประมาณประมาณไหล่เราเนี่ยนะฮะ กับท่อนล่างลงไปนะฮะเห็นข้างหลังนะฮะ แล้วก็เห็นฝูงหมานะประมาณ สามสี่ ตัวรุมแทะอะไรกันอยู่ข้างล่างไม่รู้นะครับผม แต่คนเขาแต่เงาดำๆนะที่ที่ผมเห็นว่าเป็นคนเนี่ยไม่มีหัวนะครับแต่หมารุมแทะอะไรอยู่ตรงตรงข้างล่างครับตรงตรงระหว่างขาแกเนี่ย เงาดำๆเนี่ย ซึ่งแบบ ตอนนั้นที่เห็นนะตกใจมากตกใจสุดขีดแล้วแต่เราต้องข้ามสะพานไม้นะฮะ ด้วยความที่กลัวนะแล้วก็ตัวสั่นมากกัดฟันนะเดินนะผมเดินต้องเดินผ่านศาลาเนี่ยครับตอนนั้นแขวนพระอยู่นะในคอครับมือก็กำพระนะผมในใจคิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าถ้ามีจริงนะก็ต้องช่วยลูกด้วยแล้วตอนตอนนี้ลูกขับขันจริงๆแล้วครับผม กับสิ่งที่ลูกเห็นอยู่ตรงหน้าครับเงาดำๆที่ไม่มีหัวนะฮะ มันคืออะไรนะประกอบกับที่ว่าเมื่อเช้าเราคิดเห็นภาพ ที่ว่าคนมุงและเขากำลังเดินหาอะไรอยู่นะในใจคิดว่า คงจะใช่คนเมื่อเช้าหรือเปล่านะฮะที่ตายนะ หรือคนเมื่อเช้าที่ตายนั้นคือลุงตู่ที่แกเป็นสัปเหร่อจริงๆนะฮะ ก็เลย กำพระนะครับเดิน เดินกั้นใจเดินนะเพราะเราต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้นะ ระหว่างที่เดินนะครับผมสายตาก็เลยเอียงเข้าไปมองเงานั้นก็ยังอยู่นะครับผม ระหว่างที่หันไปมอง ภาพที่เห็นตรงหน้านะครับ เป็นภาพลุงลุงตู่นั่ง เป็นภาพที่ลุงตู่เมาหัวทิ่มนะครับผมและแกก็อ้วกออกมานะฮะ หมาที่มาแทะนั่นก็คือหมามากินอ้วกแกนะครับผม
ไอ้สัส
โอ้ นี่เหรอ ผีลุงตู่ ผีหัวขาดโอ้มันมีอยู่จริง ขอบคุณนะครับผมที่รับฟังเรื่องเล่าผมนะผีลุงตู่นะครับผม นี่คือประสบการณ์จริงนะครับผมที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับผมนี่เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์หลอนๆให้เพื่อนๆฟังนะครับผม ขอบคุณที่รับฟังครับผม ขอเธอได้โปรดช่วย subscribe และจงเห็นใจช่วยไลค์ช่วยแชร์ผมหน่อย และฝากช่องนี้จากใจดวงน้อยดูคลิปผมหน่อย ช่วยแชร์เป็นกำลังใจ